มาทำความรู้จักกันเนี่ยว่าเชื้อดื้อยาเป็นจั่งใดติดตามจากคลิปนี้ครับ
รู้เรื่องยาและสุขภาพกับองค์การเภสัชกรรม ตอนเชื้อดื้อยาคืออะไร เชื่อหรือไม่เชื้อดื้อยาฆ่าคนได้และกำลังจะเป็นหายนะของมนุษย์ทั้งโลก ไม่ใช่คำพูดเกินจริงอีกต่อไปแล้วนะครับสำหรับภัยจากเชื้อดื้อยาแต่ก่อนจะรู้ถึงผลกระทบเรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าเชื้อดื้อยาคืออะไรและเกิดจากอะไร เริ่มต้นจากเชื้อโรคที่เรารู้จักกันดีอย่างเชื้อแบคทีเรียที่ใช้ยาปฏิชีวนะหรือที่เราเราเรียกว่ายาฆ่าเชื้อใช้ในการรักษากันมาตลอดในบางกรณีอาจมีการใช้ยาปฏิชีวนะโดยไม่จำเป็นเช่นใช้ในโรคที่สามารถหายเองได้ด้วยการเพิ่มภูมิต้านทานของร่างกายแต่เราก็ไปใช้ยาปฏิชีวนะทั้งที่ไม่จำเป็นต้องใช้ทำให้เชื้อโรคเกิดการพัฒนาตนเองสามารถต่อสู้จนยาปฏิชีวนะไม่สามารถฆ่าเชื้อนั้นได้ทำให้เชื้อนั้นๆกลายเป็นเชื้อดื้อยาในที่สุดครับจึงทำให้ยาปฏิชีวนะชนิดนั้นๆที่เคยใช้รักษาได้ผลกลับใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปจึงต้องมีการคิดค้นพัฒนายาใหม่อยู่ตลอดเป็นระยะระยะเพื่อต้านเชื้อดื้อยาที่พัฒนาตนเองขึ้นมาใหม่ๆล่าสุดแม้แต่ยาปฏิชีวนะตัวใหม่ที่พัฒนาขึ้นเพื่อต้านเชื้อดื้อยาก็เกิดปัญหาเชื้อดื้อยาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงอาจกล่าวได้ว่าเชื้อดื้อยาคือภัยร้ายแรงและกำลังเป็นหายนะเลยก็ว่าได้นะครับเพราะไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานขนาดไหนในการคิดค้นและวิจัยยาตัวใหม่เพื่อมาต่อสู้กับเชื้อดื้อยา นั่นเป็นเพราะพฤติกรรมการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างไม่ถูกต้องไม่สมเหตุสมผลนั่นเองครับ รู้เรื่องยาและสุขภาพกับองค์การเภสัชกรรม องค์การเภสัชกรรมเสาหลักด้านยาและเวชภัณฑ์ของประเทศ วิจัย ผลิต กระจายยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นในระบบสาธารณสุขไทยเพื่อคนไทยเข้าถึงยาอย่างทั่วถึงและมั่นคงยั่งยืน